สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC TV กันได้นะคะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 0967684595 0813570422
สนับสนุนโดย ผงสีฟันสมุนไพรทงอี สรรพคุณใช้กับฟันขาวสะอาดทนทาน กลิ่นหอมชื่นใจ ปริทน การปวดฟัน รำมะนาด ฟันโยก ฟันคลอนบรรเทาได้ เพื่อฟันขาว ราคาพิเศษเพียง ขวดละ 100 บาท สมุนไพรแท้ 100% ค่าจัดส่งถึงหน้าบ้านท่านเพียง 40 บาท สั่งซื้อได้ที่โทร ID Line 0867513768 0810502320
ยาสีฟันสมุนไพรธงอี ดิฉันใช้ประจำค่ะ
โรงไฟฟ้าพระนครใต้ ร่วมกับชมรมวิ่งโรงใต้ ภาคีเครือข่ายในพื้นที่ 3 ตำบลได้แก่ ตำบลบางโปรง ตำบลบางหัวเสือ และตำบลบางด้วน จัดกิจกรรมเดินวิ่ง 3 ส 3 บาง ครั้งที่ 1 ที่สวนบางโปรง โรงไฟฟ้าพระนครใต้ ตำบลบางโปรง อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ นายสมศักดิ์แก้วเสนา ปลัดจังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมเดินวิ่ง 3 ส 3 บางครั้งที่ 1 ซึ่งจัดขึ้นโดยชมรมวิ่งโรงใต้ ร่วมกับภาคีเครือข่ายในพื้นที่ 3 ตำบล ได้แก่ ตำบลบางโปรง ตำบลบางหัวเสือ และตำบลบางด้วน โดยมีนายนิติปัตมาคมสัน ผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงไฟฟ้าพระนครใต้ ประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขัน กล่าวรายงาน การจัดกิจกรรมในวันนี้ถือเป็นอีกหนึ่งความร่วมมือที่ทรงคุณค่า ซึ่งสะท้อนถึงพลังความสามัคคีของทุกภาคส่วน ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันจัดกิจกรรมเพื่อประโยชน์ส่วนรวมของจังหวัดสมุทรปราการ กิจกรรมเดินวิ่ง 3 ส 3 บางในครั้งนี้ มีเจตนารมณ์อันดีในการส่งเสริมให้ประชาชน หันมาใส่ใจการออกกำลังกาย ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของจังหวัดสมุทรปราการ ที่มุ่งเน้นให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีทั้งกายและใจ ทั้งนี้เพื่อส่งเสริมความร่วมมือระหว่างภาคีเครือข่ายในพื้นที่ 3 ตำบลในจังหวัดสมุทรปราการ ได้แก่ ตำบลบางโปรง ตำบลบางหัวเสือ และตำบลบางด้วน ซึ่งประกอบด้วยองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ภาควิชาการ ภาคประชาสังคม ภาคสื่อสารมวลชน ตลอดจนพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมา นอกจากนี้ได้กำหนดเป้าหมายของกิจกรรม มุ่งเน้นเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดี และความสามัคคีระหว่างภาครัฐกับประชาชน พร้อมทั้งส่งเสริมให้ประชาชนตระหนักถึงความสำคัญของการออกกำลังกาย เพื่อสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืน ภายใต้แนวคิด สุขภาพดี สิ่งแวดล้อมดี สังคมดี กิจกรรมเดินวิ่งครั้งนี้มีระยะทางรวมทั้งสิ้น 5 กิโลเมตร โดยอันดับที่ 1 ได้แก่ นายอภิชาติวิ่ง 5 กิโลเมตร ทำเวลาได้ 20 วินาที
เศษๆนะคะ
สำหรับงานจัดนี้นะครับ ผมถือว่าเป็นงานบ้านๆที่จัดได้ดีมากครับ ผมมาร่วมในการวิ่งครั้งแรกครับ คือผมเห็น 70-80% หรือ 90% เลยเป็นผู้สูงอายุฮะซึ่งระยะนี้ 5 กิโลถือว่ากำลังเหมาะครับแล้วเส้นทางนี่คือไม่ได้ออกถนนคือไม่ต้องไปเจอรถวิ่งอยู่ข้างในครับ แล้วก็บรรยากาศในการจัดรวมๆถือว่าผมให้เต็ม
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
สวยตั้งแต่ปลายนิ้ว คิ้วถึงขนตา ผิวใสอย่างเป็นธรรมชาติ ผ่อนคลายทุกสัมผัสในทุกบริการ จองคิววันนี้ แล้วคุณจะหลงรักตัวเองมากขึ้น ช่างเมย์ 086 381 2601 ครูจ๋า 080 611 7055
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ